เรื่อง ปู่เอาแต่ถามว่าน้องสาวผมโอเคไหม ตอนที่เรื่องมันเกิดขึ้น มันเป็นช่วงที่ผมกำลังอยู่ระหว่างการท่องเที่ยวกับครอบครัว ซึ่งทริปนั้นมันก็คงจะเป็นทริปที่ปกติดีทุกอย่าง ถ้าเกิดคุณปู่ไม่ได้เอาแต่ถามถึงน้องสาวของผมว่าเธอนั้นยังสบายดีอยู่หรือเปล่า ผมสาบานได้เลยว่าในทุกครั้งที่ผมพาคุณปู่ไปส่งที่บ้าน ท่านก็มักจะเอาแต่พูดอะไรทำนองว่า เออนี่วอเตอร์พอเล็ตน้องสาวหลานยังโอเคอยู่หรือเปล่า ออกมาระหว่างที่เราคุยกันอยู่เสมอ คือเอาจริงผมก็รำคาญนะที่เขาเอาแต่ถามผมแบบนี้แต่ครั้นใจผมพูดออกไปตรงๆมันก็อาจจะรุนแรงเกินไปสักหน่อยสำหรับคนเฒ่าคนแก่ที่เริ่มจะความจำเสื่อมแบบเขา ในช่วงสามวันที่ผ่านมาทุกคนในครอบครัวผมซึ่งประกอบไปด้วย ตัวผมเองพ่อแม่น้องสาวคุณยายแล้วก็คุณปู่ ต่างก็ได้ใช้เวลาร่วมกันในรีสอร์ทสกีหิมะซึ่งมันก็แน่นอนว่าไม่มีใครเลยในหมู่พวกเราที่เคยมีประสบการณ์เล่นสกีหิมะแบบนี้มาก่อน จึงทำให้ครอบครัวของเราพากันเอาหน้าไปจุ่มดินอยู่เสมอไป ไม่เว้นแม้ในโซนที่ง่ายที่สุดของลานสกี แต่ถึงแม้ว่าเราจะล้มไม่เป็นท่ากันแบบนั้น มันก็นับได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากจริงๆด้วยความที่ผมเกิดและโตมาในฟลอริดาผมจึงไม่เคยมีโอกาสได้เห็นหิมะจริงๆแบบนี้มาก่อนต่างจากคุณปู่กับคุณย่าที่พวกท่านอาศัยอยู่ในรัฐโคโลราโดซึ่งที่นั่นมีหิมะตกอยู่เสมอ และด้วยเหตุนี้เองพ่อกับแม่ของผมจึงได้ตัดสินใจเลือกรีสอร์ทสกีแห่งนี้สำหรับการพักผ่อนในช่วงฤดูหนาวของพวกเรา หลังจากที่ได้เล่นสกีกันจนหนำแล้วครอบครัวของพวกเราก็พากันกลับไปที่บ้านของคุณปู่คุณย่าซึ่งถูกตั้งอยู่บนภูเขา และใช้เวลาที่เหลือในวันนั้นไปกับการพักผ่อนหย่อนใจ ผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาที่เราได้เจอกันคุณปู่ของผมจะถามถึงน้องสาวผมเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แต่ทว่าในตอนนี้มันชักแปลกไปแล้วสิเพราะว่าอยู่ๆคุณปู่ก็เริ่มที่จะถามผมบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น จนตอนนี้มันบ่อยมากบ่อยซะจนผมเริ่มจะรำคาญ ทำให้ในครั้งล่าสุดที่เขามาถามผมจึงได้พูดตอบเขากลับไปอย่างหงุดหงิดว่า ปู่นี่ปู่จะถามหาน้องสาวผมบ่อยๆเพื่ออะไรเนี่ย แต่คำตอบที่ผมได้รับกลับมานั้น มันกลับเป็นอะไรที่แสนจะเรียบง่าย เปล่าเปล่าปู่แค่สงสัยเฉยๆนะหลานเอ้ย <laughs> ก็ก็ไม่อยากจะคิดแบบนี้กับปู่ตัวเองหรอกนะแต่เขาดูดูแปลกมากจริงๆคือผมจำไม่ได้เลยนะว่าปู่ผมเขาเคยเป็นแบบนี้มาก่อน จริงอยู่นะว่าครั้งสุดท้ายที่ผมได้เจอกับเขาก็คือตอนที่ผมอายุได้ราวๆแปดขวบ และแม้ว่าตอนนี้มันจะผ่านมาได้หกปีแล้วแต่ผมก็ยังจำช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันได้อย่างชัดเจน แต่แล้วสิ่งต่างๆมันก็เริ่มที่จะดูแปลกขึ้นไปอีก เมื่อในเย็นวันนั้นพวกพ่อแม่และปู่ย่าได้ตัดสินใจจะไปสังสรรค์กันที่บาร์ในเมืองไกลๆในตอนแรก ปู่ของผมท่านก็ดูไม่อยากจะไปหรอกนะแต่เมื่อพ่อของผมยื่นกรานท่านก็จำใจที่จะต้องไปด้วย โดยก่อนที่พวกเขาทั้งหมดจะออกจากบ้านไป จู่ๆคุณปู่ก็ลากผมไปที่ห้องโถงเพื่อไม่ให้ใครสังเกตเห็นเรา จากนั้นท่านก็ยื่นกระดาษโน้ตขาดแผ่นหนึ่งที่ระบุชุดคำสั่งบางอย่างมาให้ผม พร้อมกับพูดกำชับว่า วอลเตอร์หลานฟังปู่ดีๆนะจงทำตามคำแนะนำเหล่านี้อย่างระมัดระวัง คุณปู่พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึม แล้วก็ถ้ามีอะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้นแล้วก็ให้หลานรีบโทรหาปู่ทันทีเข้าใจนะ เออ เออ ก็ก็ได้ครับปู่ ผมตอบ เมื่อคุณปู่ได้กำชับผมเสร็จแล้วท่านก็เดินกลับไปสมทบกับคนอื่นๆแล้วจากนั้นพวกเขาก็พากันขึ้นรถและขับกันออกไปโดยมีผมที่ยืนมองจากในหน้าต่าง พลางโบกมือลาขณะที่ไฟท้ายสีแดงสดของรถค่อยๆหายไปในเงาของท้องถนน เมื่อพวกเขาได้ลับตากันไปแล้วผมก็เดินกลับไปที่ห้องนั่งเล่นและหย่อนก้นลงบนโซฟาที่โคตรจะนั่งไม่สบาย ส่วนพอลเลตน้องสาวของผม เธอกำลังง่วนกับตุ๊กตุนทหารสีเขียวที่กระจัดกระจายกันอยู่ทั่วพื้น พร้อมกับทำเสียงระเบิดตูมตาม เหมือนว่าพวกมันกำลังอยู่ในสงคราม มันก็ดูเป็นเรื่องแปลกไม่น้อยเลยนะ ที่ได้เห็นเด็กหญิงตัวเล็กน่ารักผูกโบเต็มหัวกำลังสนุกสนานอยู่กับหุ่นทหารแบบนี้ และเธอก็ดูจะชอบมันมากๆโดยเหตุผลบางอย่างที่ผมก็ไม่อาจทราบได้ นี่แน่ตายตายตาย พอเลตกรีดร้องเมื่อเธอกระแทกเครื่องบินของเล่นลงไปในกองหุ่นทหาร บางทีนี่มันอาจจะเป็นเรื่องที่ผมควรจะเป็นห่วงสำหรับเด็กตัวน้อยๆที่จะมาพูดอะไรโหดร้ายแบบนั้น แต่ว่าสุดท้ายผมก็ได้แต่ปล่อยให้เธอเล่นของเธอต่อไป เพราะผมก็ไม่อยากที่จะทำลายความสนุกสนานของเธอ ก็นะ บางทีคำว่าสนุกสนานเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คำที่ดีที่สุดที่จะเอามาใช้อธิบายตัวพอลเลตในตอนนี้ได้ เพราะไม่ว่าพอลเลตจะดู enjoy มากแค่ไหน แต่ดวงตาทั้งสองข้างของเธอ มันกลับดูเลื่อนลอยและเปียกชุ่มเหมือนกับคนที่กำลังเหม่อ แต่ช่างเรื่องของเธอก่อนดีกว่าตอนนี้ผมควรจะอ่านกระดาษแผ่นนี้ได้แล้ว ข้อที่หนึ่ง จงทำให้แน่ใจว่าพอลเลตได้เข้านอนก่อนถึงเวลาสามทุ่ม และจงล็อกประตูห้องของเธอให้แน่นหนา ข้อที่สอง ปู่ได้วางกุญแจสีเงินดอกหนึ่งไว้บนเคาน์เตอร์ให้หลานไปเอามันมาและเก็บมันเอาไว้ให้ไกลตัวหลานอยู่เสมอ ข้อที่สาม ก่อนจะถึงเวลาก็ให้หลานเปิดไฟทุกดวงในบ้านให้สว่างเข้าไว้ ข้อที่สี่ ขอหลานอย่าเพิ่งหลับจนกว่าพวกปู่จะกลับมาถึงบ้าน ข้อที่ห้า ให้หลานตรวจสอบทุกข้ออีกครั้งและทำให้แน่ใจว่าหลานได้ปฏิบัติตามพวกมันอย่างถูกต้อง ข้อที่หก อย่าได้ลังเลที่จะโทรหาปู่ถ้าเกิดว่าตอนนั้นหลานรู้สึกว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตราย พูดได้เลยว่านี่มันเป็นอะไรที่โคตรประหลาดและน่าขนลุกนิดหน่อยเลยล่ะ ทำให้ในขณะที่ผมกำลังอ่านข้อความพวกนี้อยู่ ผมก็อดไม่ได้ที่จะหันไปเหลือบมองพอลเลตพลางคิดในใจว่า นี่น้องเราไปทำอะไรมาวะจึงโดนปู่ทำโทษแบบนี้เนี่ย แต่ที่เราไม่เข้าใจเลยคือทำไมทำไมกันนะ ทำไมปู่ถึงต้องให้ล็อกห้องน้องกับเปิดไฟทุกดวงในบ้านด้วยล่ะ คือให้ล็อกห้องเด็กน้อยแบบนี้มันก็มันก็ออกจะดูป่าเถื่อนไปหน่อยปะ ส่วนการเปิดไฟให้สว่างโล่ทั้งที่ไม่มีคนอยู่เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่โคตรจะเปลืองไฟเลยไม่ใช่หรอ แต่ก็ช่างเหอะ ปู่เขาคงมีเหตุผลที่ดีแหละที่สั่งให้เราทำอะไรแบบนี้ ไม่แน่นะ นี่มันอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมปู่ถึงเอาแต่ถามหาถึงพ่อเหล็ก และเพื่อที่ผม จะได้ไม่ลืมมันไปสักก่อน ผมจึงรีบดำเนินการตามข้อที่สองและสามทันที โดยเริ่มจากการเปิดไฟทุกดวงในบ้านแล้วหยิบกุญแจสีเงินมาใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ จากนั้นผมก็ใช้เวลาที่เหลือของค่ำคืนนั้นไปกับการนั่งดู daFox Channel ในมือถือ ไม่นานนักเวลาก็ได้เดินมาถึงสองทุ่มห้าสิบ อันเป็นเวลาที่ผมควรจะทำตามคำสั่งข้อที่หนึ่ง นี่พอเลตมันได้เวลานอนแล้วนะ ผมพูดกับน้องสาวที่ง่วนกับการเล่นอยู่ อืมแต่หนูอยากเล่นมากกว่านี้อ่ะ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันสนุกอะไรนักหนากับการนั่งเล่นทหารพลาสติกพวกนี้เป็นชั่วโมง แต่ถึงกระนั้นก็ดูเหมือนน้องสาวของผมจะยังคงสนุกกับมันอยู่ อะอะ ไม่ได้หรอกน้องรักคุณปู่บอกให้พี่พาน้องขึ้นเตียงก่อนสามทุ่ม ผมพูด ปะไปนอนได้แล้วเด็กดี อืม ก็ได้ พอเล็ตพูดพลางทำหน้าบึ้งใส่ผม เมื่อเธอยอมแล้วผมก็พาเธอเดินขึ้นไปยังห้องน้ำชั้นสองเพื่อล้างหน้าแปรงฟัน จะว่าไปพอผมได้เห็นฟันของเธอทีไรผมก็มักจะหวนนึกถึงคำพูดของหมอฟันทุกที เพราะคุณหมอน่ะชอบบอกว่าฟันของพอเล็ตมีความคมมากกว่าเด็กหญิงคนอื่นๆที่มีอายุไล่เลี่ยกับเธอ เมื่อพอเล็ตแปรงฟันล้างหน้าเสร็จ ผมก็พาเธอเดินเข้าไปในห้องของเธอ ซึ่งเป็นห้องแรกสุดในโถงชั้นสอง กลับกัน ห้องของผมจะถูกตั้งอยู่สุดทางโถง พอผมเดินพาเธอมาถึงเตียง น้องสาวของผมก็หันหลังกลับมาและพูดกับผมว่า นี่พี่ชายขอหนูกอดพี่ชายหน่อยได้ไหม กอดเกิดอะไรกันนี่น้องก็โตเกินกว่าจะทำแบบนี้แล้วนะ ไม่เอาไม่เอาหนูจะกอดจะกอดอะจะกอด พอผมได้ยินคำอ้อนแบบนั้น ผมก็ทำได้แค่ถอนหายใจออกมา เฮ้ย โอเคโอเคจะกอดก็กอด พูดจบพอเลตก็กระโดดใส่ผมทันที เราสองคนยืนกอดกันอยู่ครู่หนึ่ง จนเมื่อเธอพอใจแล้วพอเลตก็ผละตัวจากผม และปีนขึ้นไปซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม และในขณะที่ผมกำลังจะปิดประตูห้อง พอเลตก็ได้แหวกหน้าออกมาถามผมว่า นี่นี่พี่ชายพี่ชายจะปิดไฟห้องหนูหรือเปล่า อ๋อปิดสิปิดสิ ผมเผลอพูดออกไปตามความเคยชิน แต่ทันใดนั้นคำสั่งของคุณปู่ที่บอกให้ผมเปิดไฟทุกดวงเอาไว้มันก็โผล่ขึ้นมาในหัว ผมจึงต้องรีบแก้สิ่งที่ตัวเองเพิ่งจะพูดออกไป เอ่อโทษทีนะพอเลต ผมพูด คือคุณปู่แกบอกว่าห้ามพี่ปิดไฟนะ ฮะ อะไรเนี่ยพี่ ถ้าสว่างขนาดนี้จะให้หนูนอนได้ไง น่าน่าแค่น้องเอาผ้าห่มคลุมหัวก็หมดปัญหาแล้วพี่คิดว่าเรื่องแค่นี้น้องน่าจะเอาอยู่นะ โหนี่มันการลงโทษโลกไหนกันเนี่ย โหดจริงๆเลย พอเลตบ่น พอได้ยินแบบนั้นผมก็ยักไหล่ขึ้นหนึ่งทีแล้วจึงตอบกลับไปว่า ก็ไม่รู้สิ คุณปู่บอกพี่แค่ว่าเธอจะต้องเปิดมันทิ้งเอาไว้ เหรอ ถ้าพี่ไม่ทำงั้นเดี๋ยวหนูปิดเองก็ได้เชอะ ว่าแล้วพอเลตก็สอดสายสายตาหาสวิตช์ไฟ แต่ไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหน เธอก็หามันไม่พบ สวิตช์ไฟอยู่ไหนพี่บอกหนูมานะ เธอถาม ไม่อะพี่ไม่บอกน้องหรอก ว่าไงนะ โทษทีนะพอเล็ตแต่ก็อย่างที่พี่เพิ่งบอกไป คืนนี้น่ะน้องจะต้องเปิดไฟนอนทั้งคืน อะไรกันเนี่ยนี่มันแย่ที่สุดไปเลย ใช่มันแย่มากจริงๆพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมพี่ต้องทำแบบนี้ แต่ถึงจะยังไงน้องก็ต้องทำตามที่ปู่บอกอยู่ดี นับว่าเป็นเรื่องประหลาดที่สวิตช์ไฟในห้องของพอเลตนั้นมันได้ถูกติดตั้งอยู่ตรงขอบประตูนอกห้อง และสำหรับผมแล้วนี่มันก็ถือเป็นการออกแบบที่แย่มากๆเพราะมันจะทำให้คนในห้องต้องเดินถอดสังขารออกไปที่โถงทางเดินทุกครั้งเมื่อต้องการจะเปิดหรือปิดไฟ เมื่อพอเลตเริ่มสงบลงและเข้านอนไปที่เรียบร้อยแล้วผมก็ดึงประตูปิดและล็อกห้องของเธอจากกลไกลูกบิดด้านนอกแล้วจึงเดินกลับลงไปยังห้องนั่งเล่นอีกครั้ง ผมละเกลียดการที่ต้องมานั่งทางตารอจนกว่าทุกคนจะกลับมาถึงบ้านแบบนี้จริงๆแต่ไหนๆก็มีเวลาเยอะขนาดนี้แล้ว อย่าว่างั้นงี้เลย มาหาอะไรดูต่อกันสักหน่อยดีกว่า และในวินาทีที่ผมสอดมือไปหยิบโทรศัพท์จากกระเป๋า ผมก็รู้สึกได้เลยว่าของบางอย่างที่สำคัญมากๆมันได้หายไปจากกระเป๋าเสื้อของผมเสียแล้ว ฮะไม่มีไอ้กุญแจสีเงินมันหายไปไหนแล้ววะ ผมลองถางกระเป๋าตัวเองดูอีกครั้งและลูบมือไปทั่วทั้งตัวเพื่อตามหากุญแจนั่น แต่ไม่ว่าผมจะพยายามตรวจหามันแค่ไหน ผมก็ไม่ได้พบกับมันในส่วนใดของร่างกายเลย โอ้ยเป็นเรื่องแล้วไงนี่เราเผลอทำมันหล่นไปตอนไหนวะ และด้วยความคิดนั่นเอง ผมจึงได้ไล่เดินย้อนกลับไปตามทางที่ผ่านมา เริ่มตั้งแต่เดินลงบันไดกลับไปยังชั้นหนึ่ง และไล่เช็คตามจุดต่างๆจนแทบจะทั่วบ้าน แต่แล้วก็เช่นเคย ผมไม่ได้พบกับกุญแจดอกนั้นเลยที่ชั้นหนึ่ง ตอนนี้จึงเหลือเพียงแค่ชั้นสองเท่านั้น ที่ตัวผมยังไม่ได้ไปตรวจดู ไม่รอช้า ผมรีบเดินตรงขึ้นบันไดชั้นสองไปทันที แต่พอเท้าของผมได้แตะลงบนบันไดขั้นสุดท้าย ร่างของผมก็ต้องหยุดนิ่งอยู่กับที่ เมื่อภาพที่ได้เห็นนั้นคือประตูห้องของพอลเลตที่ถูกเปิดอ้าอยู่ พร้อมกับกุญแจสีเงินที่ถูกเสียบคาอยู่บนลูกบิดประตู ตอนนี้ ไฟในห้องของเธอได้ดับสนิทลงแล้ว และแม้ว่าในวินาทีนั้นตัวของผมจะเริ่มรู้สึกเสียววาบไปทั่วร่างแต่สมองของผมมันก็ยังคงบอกให้ผมทำตัวตามปกติต่อไป เอานะเอานะมันคงไม่มีอะไรผิดปกติหรอกมั้ง ผมพยายามคิดแบบนั้น แต่ว่ามัน ก็ไม่ได้ช่วยผมสามารถสงบคนที่ลุกชูชันในตอนนี้ได้ และยังไม่ทันที่ผมจะได้ทำอะไรต่อ แสงไฟที่ส่องจากด้านหลังของผม มันก็เริ่มกระพริบ สองถึงสาม ครั้ง ก่อนที่มัน จะได้ดับลงอย่างสมบูรณ์ ผมรีบหันกลับไปมองอย่างรวดเร็วแต่สิ่งที่ได้เห็นก็มีเพียงแค่ภาพของบันไดจางๆและตัวบ้านชั้นล่างที่มืดสนิทราวกับความว่างเปล่า เมื่อเห็นเช่นนั้นผมก็รีบหันหน้ากลับไปมองที่สุดปลายโถง ในตอนนี้มันคือสถานที่เดียวในบ้านที่ยังคงถูกอาบไปด้วยแสงสว่างจากหลอดไฟ ตอนนี้น่ะนะมันเป็นครั้งแรกเลยที่ผมรู้สึกว่าตัวเองกำลังยืนอยู่บนเส้นแบ่งบางๆระหว่างความมืดมิดที่แสนอันตรายกับแสงสุดท้ายที่จะช่วยผมปลอดภัยจากสถานการณ์นี้ หรือบางทีนี่อาจจะเป็นความคิดไร้เดียงสาของเด็กคนหนึ่ง ที่หลงเชื่อว่าตัวเองจะยังคงปลอดภัยตราบใดที่เขาคนนั้นยังไม่ได้เหลียวตาไปมองยังเงามืดที่ค่อยๆคลืบคลานมาจากด้านหลัง ใช่แล้วคุณปู่ไงล่ะใช่เราต้องรีบโทรหาปู่ แต่ในขณะที่ผมกำลังจะหยิบโทรศัพท์ออกมามันก็มีอะไรบางอย่างที่โผล่มาสัมผัสยังไหล่ซ้ายของผม ถึงจุดนั้นผมก็ไม่แม้แต่จะเสียเวลาเปล่งเสียงกรี๊ดออกมาผมรีบสับขาพุ่งตัวไปยังห้องท้ายสุดซึ่งมันเป็นห้องของผมเองก่อนที่จะปิดประตูลงกลอนและลากเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดมาไม่ว่าจะโต๊ะตู้เตียงหรืออะไรก็ตามที่มีในห้องนั้นมาบล็อกประตูเอาไว้จนหมดแล้วจึงชักม่านหน้าต่างปิดจนมิด ผมล้มตัวฟุบลงกับพื้นและนอนหอบอยู่ตรงนั้นอย่างอิดโรย ในขณะเดียวกันสายตาของผมก็จ้องมองไปยังร่องใต้ประตู เพื่อเช็คดูว่าที่ด้านนอกนั้นมีอะไรยืนอยู่หรือเปล่า แต่แล้วผมก็ต้องตกใจกับสิ่งที่ได้เห็น เมื่อในตอนนี้มันมีเพียงแค่สีดำของความมืดเท่านั้นที่มันได้ลอดผ่านออกมาจากร่องนั้น ใช่แล้วล่ะ ถึงผมไม่ได้บอกพวกคุณคงจะเดาได้สินะ ว่านั่นน่ะมันหมายความว่า แสงสว่างสุดท้ายจากไฟหน้าห้องผม มันได้ถูกใครบางคนดับลงเป็นที่เรียบร้อย บ้านทั้งหลังได้ตกอยู่ในความเงียบงัน มันเงียบซะจนผมสามารถได้ยินเสียงหัวใจที่กำลังเต้น ใจหนึ่งผมก็หวังที่จะได้ยินเสียงของอะไรสักอย่างแต่อีกใจหนึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่านั่นมันจะช่วยบรรเทาความวิตกของผมได้หรือไม่ คือตัวผมเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรอกนะแต่ตอนนี้ผมคงจะทำได้เพียงแต่หวัง หวังว่านี่คงจะเป็นแค่การอำเล่นของน้องสาวผมเท่านั้น จนเมื่อผมเริ่มจะสงบสติลงได้ผมก็หยิบโทรศัพท์ออกมาเปิดและโทรหาคุณปู่ทันที มีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ วอเตอร์ เขาถามหลังจากรับสายได้เพียงไม่กี่วิ คือคือผมผมนน้องสาวผมนะคือคือเธอ ค่อยๆพูดวอเตอร์ช้าๆค่อยๆพูด ปู่พยายามพูดให้อารมณ์ของผมสงบลง ทีนี้ก็บอกปู่มาตรงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นั่น คือแบบนี้นะปู่คือผมนึกว่าผมมีกุญแจสีเงินนั่นอยู่กับตัวตลอดเวลา ผมกระซิบ แต่แต่จู่ๆจู่ๆมันก็หายไปไหนไม่รู้ จู่ๆมันก็หายไปจากผม มันต้องใช่แน่ๆมันต้องเป็นพอลเลตพอลเลตแน่ๆที่ขโมยมันไป เพราะกุญแจน่ะมันหายไปหลังจากที่ผมบอกราตรีสวัสดิ์เธอ ผมว่ามันต้องเป็นตอนที่เธอกอดผมแน่ๆเลย แม่งเอ้ย เธอน่าจะอาศัยจังหวะนั้นฉกมันไปจากผม แล้วก็นะปู่ตอนที่ผมกลับขึ้นไปอีกครั้งเพื่อหากุญแจประตูห้องของเธอมันมันก็ถูกเปิดอ้าอยู่แล้วพร้อมกับกุญแจอีกดอกที่คาอยู่กับลูกบิดแถมตอนนั้นไฟห้องก็ดับสนิทแล้วด้วย ยิ่งกว่านั้นนะปู่ก่อนที่ผมจะได้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นในห้องของพอลเลต ไฟที่อยู่ข้างหลังผมมันก็ดับไปทั้งแบบนั้น แล้วแล้วมันก็ยังมีอะไรไม่รู้โผล่มาแตะที่ไหล่ผมอีก ใจเย็นๆนะหลาน แล้วตอนนี้หลานอยู่ไหนเนี่ย ผมผมอยู่ในห้องแล้วปู่ ผมเอาของมากั้นประตูเอาไว้แล้วด้วย ดีแล้วหลานได้ปิดม่านหรือยัง ปู่ถาม เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วปู่ แล้วแล้วไฟล่ะ ไฟในห้องยังติดอยู่หรือเปล่า มันแน่อยู่แล้วปู่เห็นแก่พระเจ้าเถอะรีบบอกผมมาสักทีนี่มันเกิดเชี่ยอะไรขึ้น ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมาจากคุณปู่ และความเงียบที่น่าขนลุกก็ได้ไปเยือนที่หูของผมอีกครั้งหนึ่ง ผมได้แต่หวังว่าตอนนี้จะมีใครหรืออะไรสักอย่างมาเคาะที่หน้าประตูของผม แต่แล้วก็ไม่มี ผมจึงทำได้เพียงแค่เหลือบมองซ้ายขวาเพื่อให้แน่ใจว่าณตอนนี้ ยังไม่มีใครที่สามารถเข้ามาในห้องนี้ได้ เฮ้ยปูยังอยู่ปะเนี่ย ผมถาม นี่มันเกิดอะไรขึ้นและตอนนี้ผมต้องทำไงต่อ วอลเตอร์ ปู่ ปู่ขอโทษนะหลาน ในที่สุดเขาก็ตอบกลับมา ฮะ หมายความว่าไง ขอขอโทษขอโทษอะไรกัน เออ ตอนนี้มันสายไปแล้วล่ะ สายเกินไป สายเกินไปเนี่ยนะ นี่มันหมายความว่าไงกันนะ ปู่ ก็ตอนนี้พอเล็ดน้องสาวของหลานนะตอนนี้เธอเธอคงไปถึงตู้ตัดไฟแล้วนะสิ สิ้นเสียงปู่ ห้องของผมก็มืดสนิทลง ราวกับว่าทุกอย่างมันถูกย้อมไปด้วยสีดำ มีเพียงแค่แสงจากจอโทรศัพท์ของผมเท่านั้นที่ยังพอจะส่องให้ผมพอเห็นพื้นที่รอบตัวได้ หัวใจของผมมันเต้นแรง แรงจนเสียงของมันดังกว่าเลื่อยไฟฟ้าและอกของผม ก็เริ่มจะปวดจากการหายใจหอบ ผมทรุดตัวลงและซุกหน้าเข้ากับมุมห้อง ก่อนที่จะยกโทรศัพท์ขึ้นมาตะคอกใส่ปู่ว่า โถ่ไอ้ปู่ จะให้ผมทำไงดีล่ะทำไงดีทำไงดีทำไงดี แต่สิ่งที่ผมได้ยินกลับมาก็มีเพียงแค่เสียงซ่าที่ดังมาจากปลายสายเท่านั้น เสียงประหลาดได้ดังขึ้นมาฉุดความสนใจของผม และเมื่อผมเงยหน้าขึ้นอีกครั้งก็มีลมหายใจแผ่วๆถูกพ่นลงมาเคลียร์ที่คอของผม พร้อมกับเสียงเล็กๆไร้ชีวิตที่กระซิบเบาๆข้างหูของผมว่า ไม่ต้องกลัวไปนะ ตอนนี้พี่นะ ปลอดภัยสุดๆไปเลยล่ะ